สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้ามาหาปลาหมอคางดำครับผม เป้าหมายคือปลาหมอคางดำเนี่ยพี่น้อง ผมสิลองเอาไปรังสรรค์เมนูสุดแซ่บให้เบิ่ง แต่ก่อนอื่นต้องมาลุ้นกันว่ามันสิกินเบ็ดให้ผมบ่ครับผม คืออันนี้เป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับผม ร่องยาวลงคลองไปพู้นครับผม บ่แม่นฝั่งพุ้นก็เป็นบ่อปลาเพิ่น แต่อันร่องตรงนี้คือร่องที่น้ำพุ้นคลองอยู่พุ้น น้ำเข้ามาครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เหยื่อที่ผมใส่เป็นขนมปังครับผม เนี่ย ขนมปังแผ่นแบบนี้เลยครับ ตกด้วยคันชิงหลิว มาลุ้นกันครับผม ว่าสิเจอหมอคางดำบ่ ผมสิเอาไปรังสรรค์เมนู ว่าเป็นยังไงปลาหมอคางดำ หลายคนก็สิเคยกินอยู่ บางคนก็บ่เคยกิน แต่คางดำในร่องนี่มันตัวใหญ่ครับผม แต่ในบ่อมีแต่ตัวน้อยๆ ผมก็เลยขอเจ้าของบ่อเพิ่นมาตก ต้องขออนุญาตเพิ่นนะครับ มันเป็นนะ บ่แม่นนะร่องน้ำว่าใครสิมาตกก็มาตกได้ครับผม ต้องขออนุญาตเจ้าของเพิ่น มาลุ้นกันครับพี่น้อง เป้าหมายคือคางดำตัวใหญ่ อู้ <laughs> ปลาแล้ว <laughs> ปลาตัวแรกพี่น้องเอ้ย ปลาเว้า <laughs> วัดวืดเที่ยวแรกนี่ โอ้ บ่ค่อยโอเคปานใดเลยครับผม แถมสายก็มายุ่งกันบัดนี้ ไป ปรับทุ่นใหม่นะครับ แดดก็เริ่มออกอีกแล้ว นี่ เจอคางดำจริงด้วยครับผม นี่ <laughs> ยกลอยเลย <laughs> คางดำตัวแรก เนี่ยครับผม ต้องไซส์แบบนี้ คางดำไซส์ใหญ่ แจ๋ว ต่อครับผม เจอไปแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองกัน ลุ้นกันครับผม โอ้ อุ้ย ไม่ใช่คางดำ เป็นปลานิล อุ้ย คน ปลานิล โอ้ เป็นปลานิลตัวใหญ่ เนี่ย คนดูดิ เขี้ยวแตกเลย นึกว่าปลาหมอคางดำ ไม่ใช่ครับ แถวแต้มสอง ตกปลาหมอคางดำด้วยขนมปัง ผมผูกเชือกยาวเกินไปครับผม โยนไม่ถนัด นั่นไง นั่นไงคางดำ <laughs> ใสไม่โตเท่าไหร่ครับผม เนี่ย คางดำของแท้ ลุ้นต่อครับผม คางดำไซส์สวย เอานั่นไงนั่นไง แรงดีจัดตัวนี้ ตัวนี้ใจครับผม นี่อ้วน หลุดพอดี แรงดีคางดำเนี่ย นี่ คางดำ ต่อครับผม ไปต่อไปต่อ ตั้งเป้าไว้สัก10ตัวพอ นี่ มา ต่อครับ นี่ไง แรงดีโอ้โห เข้าหญ้าเข้าหญ้าคางดำใหญ่ <laughs> ตัวนี้ใหญ่ครับผม โอ้ โห ดูครับผม ตัวนี้อย่างใหญ่ คางดำตัวใหญ่แรงจัด นี่ มาลุ้นต่ออีกสักตัวครับผม นี่ไงอู้ คางดำตัวเป้ง คางดำตัวเป้งครับผม โอ้โห คน ใส ใสยังกับปลานิลครับผมเนี่ยดูดิ คางดำมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้โห แต่ผมใช้ตะขอตัวเล็กๆครับผมเนี่ย 5-6 ตัวแล้วคางดำเอ้า ต่ออีกสักตัวสิ กำลังมัน โอ้ย โอ้โห แรงดีจัด <laughs> ยกลอยเลยครับผม ปลาหมอคางดำนี่โคตรแรงครับผม นี่แรงดีจัด ดีมันไม่อมเบ็ดครับผม นี่ ต่อครับผม วัดมันมากคางดำแรงดี เดี๋ยวจะไปรังสรรค์เมนูจากปลาหมอคางดำให้ชม มาดูสิ มา นี่ไง นี่ไง อุ้ย นี่ไง ตัวใหญ่ คางดำตัวใหญ่ โอ้โห ไซส์ใหญ่มากครับผม คางดำตัวนี้ตัวอ้วนตุ๊บ โอ้โห ดูคน สุดยอดของปลาหมอคางดำครับผม ไซส์ใหญ่อย่างใหญ่ ลุยต่อครับผม มันมือมากเลย มา นั่นไง นั่นไง นี่ อุ้ย ปลาอะไรนะ คน เอา อุ้ย หลุด โอ้โห เห็นตัวเบ้อเร่อ หลุดเฉยเลย โอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าทุกคน หลุดเฉยเลยครับ เสียดายนะ หลุดเฉย มา นี่ไง นี่ไง โอ้ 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 โอ้ย ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับ อันนี้ อันนี้เป็นปลาหมอเทศครับทุกคน หมอเทศตัวอ้วน หมอเทศตัวใสสวย เนี่ย หมอเทศตัวอ้วนครับ ตัวนี้ โอ้ยเนาะ นี่ สวยครับ เก็บครับผม ถ้าตัวเล็กผมจะปล่อย ไม่ อีก มา ตัวดำปิ๊ดปี๋ <laughs> อันนี้สงสัยต้องปล่อยแล้วครับ เนี่ย หมอเทศตัวดำ เดี๋ยวปล่อยลงบ่อข้างหลังให้แก เพราะว่าแกจะเอาปลากระพงมาปล่อย <laughs> ไปทางนู้น นี่ ใส่ละ เว้าทั้งไทยทั้งลาวกันเนาะ ไป นี่ นี่ไง นี่ไง เข้าหญ้าอีกแล้ว หลุดอีกไหมนี่ ตัวนี้ปลานิลทุกคน นิล ปลานิล อุ้ย ปลานิลไซส์สวย เข้าหญ้าหลุดไปตัวหนึ่ง อื้อหือ เกี่ยวคาง ไม่ได้กินเหยื่อนั่น เดี๋ยวเราจะไปดูปลารวมกันทีเดียวเลยนะครับผม
เรามาสรุปผลงานปลารวมกันครับผม อันนี้คือคางดำใหญ่ครับผม กี่ตัว 11 ตัวครับผม คางดำไซส์ใหญ่ คางดำของแท้ครับผม ไซส์ใหญ่ๆ ส่วนอันนี้ก็มีปลานิลครับผม ปลานิล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นิลหกครับผม ไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็ตะเพียนอีกหกตัว ก็แถมมาอีกตัวหนึ่งปลาดุก ดุกไซส์สวยตัวหนึ่งครับผม คือผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้โห เยอะมากครับผมนี่